ในหัวข้อนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างพื้นผิวขึ้นมาจากเส้น Curve เพื่อให้ได้วัตถุที่มีรูปทรงตามต้องการได้ง่ายมากขึ้น เริ่มต้นจากการสร้างเส้นทางเพื่อกำหนดแนวทางการวางพื้นผิวขึ้นมาก่อน เราจะสร้างด้วย Curve โดยการกดปุ่ม Space Bar เลือกคำสั่ง Add เลือก Curve และเลือก Bezier Curve ให้เราสร้างเส้น Curve เป็นเส้นทางตามที่เราต้องการ โดยใช้เทคนิคการสร้างและปรับแต่งจากที่เราได้เรียนรู้ในหัวข้อที่ผ่านมา เมื่อสร้างเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Tab เพื่อเข้าสู่ Object Mode ขั้นตอนต่อไปเราจะสร้างรูปทรงเพื่อที่จะใช้เป็นรูปหน้าตัดตลอดแนวเส้นที่เราเพิ่งสร้างเสร็จไปนั้น การกำหนดรูปหน้าตัดนี้เรียกว่าการทำโปรไฟล์ จากตัวอย่างเราจะสร้าง NURBS Circle โดยการกดปุ่ม Space โดยการกดปุ่ม Space เลือกเมนู Add Curve เลือก NURBS Circle เมื่อสร้างหรือปรับแต่งรูปทรงโปรไฟล์แล้ว ให้กลับมายัง Object Mode ด้วยการกดปุ่ม Tab ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการกำหนดรูปหน้าตัด ให้กับเส้นทางที่เราสร้างขึ้นมา เนื่องจากการกำหนดนี้ต้องอ้างอิงชื่อของวัตถุด้วย เราจึงเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนชื่อรูปหน้าตัดให้สั้นและเรียกง่าย ให้เราคลิกขวาเลือกวัตถุหน้าตัด จากนั้นคลิกซ้ายเลือกปุ่ม Editing และคลิกเปลี่ยนชื่อในส่วนของ Link and Materials โดยพิมพ์ชื่อสั้นๆลงไป เช่น C และกดปุ่ม Enter เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อ จากนั้นคลิกขวาเลือกเส้น Curve ที่จะใช้เป็นเส้นทาง และในส่วนของ Curve and Surface ภายใต้ Button Window ให้เราคลิกซ้ายที่ช่อง Bevel Object และพิมพ์ชื่อวัตถุหน้าตัด ซึ่งก็คือ C และกดปุ่ม Enter ผลลัพธ์ที่ปรากฏคือรูปทรงหน้าตัดหรือโปรไฟล์ของเราจะทอดตัวตามแนวเส้น Curve ที่เป็นเส้นทางที่กำหนดไว้ เมื่อเราเข้าสู่ Edit Mode และปรับแต่งรูปทรงของโปรไฟล์ ก็จะส่งผลต่อพื้นที่ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานั้นด้วย วัตถุที่สร้างมานี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นวัตถุ Mesh เพื่อนำไปใช้ต่อไปได้ ด้วยการเข้าสู่ Object Mode คลิกขวาเลือกวัตถุ กดปุ่ม Alternate C ที่แป้นคีย์บอร์ด และคลิกเมาส์ปุ่มซ้าย เลือก Mesh ก็จะได้วัตถุ Mesh ไว้ใช้งานทันที แต่เราควรทำการบันทึกไฟล์ใหม่ด้วยคำสั่ง Save As เสียก่อน เพื่อรักษาไฟล์ต้นฉบับที่วัตถุยังเป็น Curve อยู่ได้นั่นเอง และในหัวข้อนี้เราก็ได้เรียนรู้การสร้างวัตถุอีกวิธีหนึ่ง ก็คือการกำหนดรูปทรงจากเส้น Curve ซึ่งประยุกต์ใช้กับโมเดลหลาย ๆ รูปแบบได้